วันนี้กรมราชทัณฑ์ได้เปิดนโยบายเรื่องการบริหารงานราชทัณฑ์ในระบบใหม่นะครับมีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมแก้ปัญหาและก็หามาตรการป้องกันนักโทษใช้โทรศัพท์มือถือสั่งซื้อยาเสพติดนอกเรือนจำรวมทั้งการปรับปรุงเรือนจำในรูปแบบต่างๆด้วยติดตามกับคุณวุฒิชัยจิตชื่นครับ
นอกจากการแถลงข่าววันนี้กรมราชทัณฑ์ยังเรียกประชุมผู้บัญชาการเรือนจำทั่วประเทศเพื่อมอบนโยบายการแก้ปัญหายาเสพติดและนำอุปกรณ์เช่นโทรศัพท์มือถือสิ่งเทียมอาวุธ และอุปกรณ์การส่งสิ่งของเข้าไปในเรือนจำที่เจ้าหน้าที่บุกค้นเรือนจำทั่วประเทศในรอบหกเดือนที่ผ่านมาแสดงด้วยซึ่งพบว่าโทรศัพท์มือถือถูกตรวจยึดได้มากที่สุด อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกกับข่าวสามมิติว่าจะทำให้เรือนจำเป็นเรือนจำสีขาวที่สามารถตรวจสอบได้
หลายแห่งเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ในเกณฑ์ที่ ที่เรียกว่าเป็นเรือนจำสีขาวนะครับ อย่างเช่นจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเขาประกาศตัวว่าเป็นเรือนจำสีขาวเลยนะครับ แล้วก็พร้อมรับการตรวจสอบจากจากทุกภาคส่วนนะครับ หลายที่เราพยายามที่จะให้นโยบายให้เดินไปถึงจุดนั้นนะครับ แต่ว่าในเรือนจำที่มีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือนจำที่มีความมั่นคงสูง แล้วก็มีการควบคุมนักโทษที่มีอัตราโทษสูงเนี่ย อันนี้ก็จะต้องเป็นที่ดูแลเป็นพิเศษ
กรมราชทัณฑ์ได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในเรือนจำและผู้ต้องขังทั่วประเทศครับ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คือทางกรมราชทัณฑ์จะเลิกใช้โซ่ตรวนในการควบคุมผู้ต้องโทษที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นหรือประมาณหกร้อยปีมาแล้วโดยจะเปลี่ยนมาใช้กุญแจมือล็อกที่ข้อมือและยึดติดกับเข็มขัดหนังหรืออีกรูปแบบหนึ่งใช้กุญแจมือล็อกทั้งขาและแขนตามแบบเรือนจำในต่างประเทศ
เนื่องจากว่าโซ่ตรวนเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ มันก็เลยจะดู ให้ความรู้สึกที่ทารุณโหดร้ายไปบ้างนะครับเนื่องจากทางกระแสสิทธิมนุษยชนนะฮะเราก็เลยพัฒนาที่จะใช้เครื่องพันธนาการรูปแบบใหม่
ส่วนเกราะป้องกันนี้สำหรับเจ้าหน้าที่เรือนจำทั่วประเทศเพื่อป้องกันผู้ต้องโทษใช้อาวุธมีคมเข้าทำร้ายเกราะนี้มีน้ำหนักเบาและทำด้วยใยสังเคราะห์จากสหรัฐอเมริกากรมราชทัณฑ์ยังใช้เทคโนโลยีโดยติดกล้องวงจรปิดทุกเรือนจำโดยเชื่อมต่อระบบการสื่อสารและข้อมูลเข้าศูนย์กลางที่กรมราชทัณฑ์
วันนี้เนี่ยที่เราพัฒนาเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่าอาวุธที่ไม่ทำอันตรายถึงชีวิตเนี่ย ใช้ในแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เกิดอันตราย
ส่วนการป้องกันกระบวนการส่งสิ่งของผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือโทรศัพท์มือถืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้สั่งการให้เรือนจำมั่นคงสูงงดการให้ญาติส่งของเยี่ยมหรือให้เรือนจำที่มีพื้นที่รอบนอกเป็นที่รกและมีต้นไม้ได้ทำการเคลียร์ให้โล่งและจัดชุดลาดตระเวนรอบๆเรือนจำเพื่อป้องกันกระบวนการลักลอบส่งสิ่งผิดกฎหมายเข้าเรือนจำวุฒิชัยจิตชื่นข่าวสามมิติรายงาน
ผู้ที่ใส่ชุดนักโทษเมื่อสักครู่นี้เป็นแต่เพียงการแสดงแบบเฉยๆนะครับไม่ใช่นักโทษจริงๆนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หกพฤษภาคมการเคหะแห่งชาติจะเปิดให้จองทำสัญญาโครงการบ้านเอื้ออาทรในกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดนะครับรวมทั้งหมดแปดสิบหกโครงการ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วยที่ยังขายไม่ได้ กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง ในขณะที่โครงการเอื้ออาทรจำนวนมากประสบความสำเร็จด้วยดี แต่ว่ามีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ยังขายไม่ได้และหลายโครงการก็ไม่มีผู้เข้าอยู่อาศัย หนึ่งในโครงการเหล่านั้นก็คือโครงการบ้านเอื้ออาทรที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งข่าวสามมิติ เคยนำเสนอปัญหาขายไม่หมดจนถูกทิ้งร้างไปเมื่อสามปีก่อน วันนี้เราย้อนกลับไปดูความคืบหน้าของโครงการที่นั่นอีกครั้งหนึ่งกับรายงานผู้สื่อข่าวของเราครับ
นี่เป็นภาพโครงการบ้านเอื้ออาทรสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งทีมข่าวสามมิติเคยเข้าไปติดตามการร้องเรียนของชาวบ้าน สภาพบ้านเรือนแม้ว่าจะยังใหม่ยังไม่มีใครเคยเข้ามาอยู่ แต่กลับขายไม่ออกจนต้องถูกทิ้งร้าง มีต้นไมยราบและวัชพืชขึ้นสูงท่วมบ้านสองชั้น บางหลังก็ถูกงัดแงะเสียหาย แต่หลังจากที่ข่าวถูกนำเสนอออกไปทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งคนเข้ามาดูแลปรับปรุงจนมีสภาพที่ดีขึ้น
รกมากสมัยก่อนนะคะแล้วก็จะออกไปไหนกลางคืนกลัวมากปากทางแต่เดี๋ยวนี้ถือว่าดีมากแล้วค่ะบางทียายไปขายของตลาดตีสี่ตีสามไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้นะคะเมื่อก่อนนี้กลัว เมื่อก่อนนะคะ
กว่า หกร้อย ยูนิตของโครงการนี้ล่าสุดมีผู้ทำสัญญาผ่านไปแล้วกว่า สามร้อย ยูนิต แต่มีชาวบ้านเข้าอยู่จริงเพียงกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนเท่านั้น ปัจจุบันมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่เริ่มให้ความสนใจ บางส่วนที่ทำงานในพื้นที่อำเภอสันป่าตอง เริ่มเข้ามาซื้อและเข้ามาอยู่มากขึ้น จากแต่ก่อนที่มีปัญหาว่าอยู่ห่างไกลชุมชน มาวันนี้เริ่มมีร้านค้า ร้านอาหาร ขึ้นภายในโครงการ เกิดชุมชนขึ้นมา และเริ่มมีการตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านขึ้นมาดูแลกันเองด้วย
ทางคณะกรรมการและโดยนำโดยผมนะครับก็ จะไปขอใช้เกี่ยวกับสถานที่ลานอเนกประสงค์ด้านหน้านะครับซึ่งจะทำเป็นลานอเนกประสงค์ต่างๆอย่างเช่นว่าลานกีฬาซึ่งทางชุมชนของเรานี่ยังไม่มีสนามกีฬา
ขณะนี้ชาวบ้านสนใจที่จะเข้ามาดูและตัดสินใจซื้อมากขึ้น แม้ว่ายังจะไม่มากจนครบทั้งโครงการก็ตาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เราเคยมาสำรวจแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นพบว่าจะมีต้นไมยราบสูงเท่าตึกสองชั้นนะครับ แต่ตอนนี้แม้ว่าจะมีการปรับปรุงแผ้วถาง แต่เป็นเวลากว่าสองปี ต้นไม้ต้นวัชพืชต่างๆกลับขึ้นมาตามรั้วและบริเวณบ้าน ทำให้เจ้าของที่จะต้องมาอยู่ใหม่ จะต้องทำการแผ้วถาง และก็เก็บกวาดบ้านแล้วก็ปรับปรุงบ้านอีกครั้งก่อนที่จะเข้าอยู่ครับ หากมีการทำสัญญาเลือกซื้อบ้านแล้วทางโครงการบ้านเอื้ออาทรก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บกวาดแผ้วถางและปรับปรุงสภาพบ้านให้ดีก่อนส่งมอบให้กับเจ้าของใหม่ต่อไปครับจากการให้ข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่การเคหะบอกว่ามีโครงการบ้านเอื้ออาทรทั้งหมดเก้าโครงการ ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยจะสามารถจำหน่ายได้หมดมีเพียงโครงการเดียวที่อำเภอสันป่าตองแห่งนี้ที่เกิดปัญหาขายไม่ออกล่าสุดเตรียมเปิดให้เอกชนเข้ามาดำเนินการด้านการตลาดแล้วปรเมศ ธนาเชยนนท์ข่าวสามมิติรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
พักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าเราจะไปดู งานศพของตลกซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์ของตลกจำนวนมากในประเทศไทยนะครับ เสียชีวิตไปเมื่อวานแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากได้ไปร่วมอาลัยในวันนี้ครับ
บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องดื่มแซซี่ พี ที ที ไดนามิกจากปตท.